แต่ก่อนผม ที่ดินมีเยอะ แต่แม่เป็นหนี้สากล ผมต้องช่วยแม่ ถ้าผมไม่ช่วยคนอื่นก็ไม่มีใครช่วยเรื่องเงินเงินทองทองนี่มันลำบาก พูดแล้วมัน ลำบากเยอะแยะ ขอบคุณที่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน
ที่มอบบ้านครัวเรือนยากจนตามโครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชน เราจะทำโครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีบ้านพักอาศัยไม่มั่นคงถาวร เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ให้มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง
โครงการของ บ้านห่วงใยนะครับจากใจ GLO ปี หกหก นะก็จะเห็นว่ามันมีความสำคัญนะต้องขอบคุณนะครับทางสำนักงานจังหวัด ขอบคุณท่านนายอำเภอแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะฮะจนทำให้โครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO ประจำปี หกหก เนี่ยได้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์นะครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ท่านรองบันดาลให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบบ้านให้กับครัวเรือนยากจน ซึ่งผ่านการ คัดเลือกมาจากทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ แล้วก็ทาง สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ใช้งบของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ช่วยในการสร้างบ้านใหม่ให้ชาวบ้านในวงเงิน สองแสน บาทนะครับ
ค่ะ แล้วก็นี่เป็นครัวเรือนของคุณลุงสุชาติ แล้วก็คุณป้ากาญจนาเสมรอดนะคะ ที่ได้รับสนับสนุนงบประมาณจากโครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทยนะคะ ซึ่ง เราจะมาฟังค่ะว่าคุณลุงกับคุณป้าเนี่ยมีความภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจแค่ไหนนะคะ ที่ได้รับสนับสนุนงบประมาณในครั้งนี้ค่ะ
ดีใจมากครับ
หลูได้อยู่ลั่นได้อยู่ที่ปลอดภัยค่ะ เมื่อก่อนอยู่กระถมเวลาไปทำงานหรือไรก็คือเป็นห่วงหลูเป็นห่วงล้าน นี่ขอบคุณมากๆค่ะที่ได้บ้าน
ผมก็ ไม่มีไม่มีที่ จะทำกินแล้ว ผมก็ตัดสินใจลงทะเลทำประมง พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน รับจ้างทำไปทั่วไปสังงั้นเนี่ย พอได้กินพอได้ใช้ปากท้อง
ตอนนี้ปัจจุบันอยู่กันกี่คนคะคุณลุง
สิบคน
สิบคนเนาะแล้วก็นอกจากได้รับสนับสนุนจากโครงการแล้วนะคะเรายังมีภาคีเครือข่ายที่สนับสนุนนี่มีใครบ้างคะที่ที่มาช่วยเหลือ
ที่มาช่วยเหลือใช่ไหมคะพี่น้องลูกหลานแล้วก็เทศบาลแล้วก็พัฒนาชุมชนก็มาค่ะ
ตรงนี้
ผู้ใหญ่ผู้ช่วย
ผู้ใหญ่ผู้ช่วยครบหมดทุกคนค่ะในหมู่บ้าน
ปอต่อเลยพร้อมหมด
พี่น้องเครือญาติคือในเครือข่ายเจยานี่เขาสนับสนุนดีมากค่ะ
ค่ะก็นี่แหละค่ะเป็นครัวเรือนของคุณลุงกับคุณป้าที่ได้รับสนับสนุนงบประมาณนะคะนี่ก็คือเป็นบ้านที่สร้างเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมคือทาสีเพิ่มนะคะคุณลุงคุณป้า
ค่ะค่ะซี่ก็เขาเขากำลังเรียนอะไรกันอยู่ค่ะ
ก็ ค่ะก็เดี๋ยวก็จะได้อยู่กันอย่างสบายนะคะจะได้ไม่ต้องทนแดดทนฝนอยู่ข้างนอกนะคะลูกๆหลานๆก็จะได้อยู่กันอย่างปลอดภัยด้วยค่ะ
ค่ะ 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 ขอบคุณมากค่ะขอบคุณจากใจเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ